ไหนหรือที่ไหนนะครับ มาร่วมในวันเด็กวันนี้ เราให้หมดท่านนายกท่านบอก อ๋อสจแชมป์ด้วยนะครับอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อสวัสดีครับสจแชมป์นะครับสวัสดีครับท่าน นะครับวันนี้ท่านก็เมตตามานะครับ เดี๋ยวได้จับรางวัลทั้งสองท่านเลยนะครับ เด็กๆต้องดูนะครับ นั่นนะครับท่านนายกท่านมาแล้วไม่ใช่เสียเวลานะครับ ขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับ ผมเป็นผู้จัดการนิติขออนุญาต เรียนเชิญท่านนายกชนินทร์ธรรมชูชวรัตน์ท่านพัฒนาของเรานะครับ มาให้โอวาทกับเด็กๆ แล้วก็ให้คำมั่นนะครับ
เชิญคณะกรรมการทุกท่านด้วยนะครับ ขึ้นมาข้างบนเวทีด้วยนะครับ คณะกรรมการครับ
คณะกรรมการนะครับสทสจแชมป์มาฮะขึ้นบนเวทีด้วยครับ มาโอเคขอบคุณครับ นะครับก็ นะครับก็ เรียนท่าน ประธานแล้วคณะกรรมการ นิติเอื้ออาทร นะครับโซนฝั่งเขียว นะครับ ตลอดจนท่านสจแชมป์นะท่านสท สมาชิกสภาเทศบาลเมืองเสาธงหิน นะครับวันนี้มีสทนันสทน่อง แล้วก็สทคังนะครับนั่งอยู่นู่นโอเคนะครับ ก็ ตลอดจนพี่น้องชาว เอื้ออาทร นะครับที่เคารพทุกท่านวันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมเองได้มีโอกาสมาช่วงเช้านะครับ เรามาร่วมกิจกรรมตามจุดต่างๆนะครับของ ที่ของท่านที่ตามที่ท่านได้อยู่ก็คืออย่างเอื้ออาทรอย่างตามจุดต่างๆรอบบ่ายนะครับอย่าลืมเชิญชวนเด็กๆทุกคนนะครับไปร่วมงานวันเด็กของเทศบาลเมืองเสาธงหิน นะครับที่หน้าโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ นะครับในปีนี้นะครับเราจัดยิ่งใหญ่เหมือนเดิม นะครับก็คือ ท่านลงทะเบียนได้ตั้งแต่ บ่ายโมงนะครับบ่ายโมงเราจะเริ่มเปิดให้ลงทะเบียน นะครับหลังจากลงทะเบียนแล้วก็จะมี อาหารขนม นะครับและสิ่งของ ของขวัญเด็กๆทุกคนที่ไปลงทะเบียน นะครับและในกิจกรรมเนี่ยนะครับเรามีซุ้ม ที่ให้เด็กๆได้เข้า เพื่อสร้างพัฒนาการเพื่อการละเล่นนะครับทั้งหมด 11 ซุ้มนะครับแล้วก็เรามีบ้านบอลทั้งหมด3หลังครับต่างๆนะครับเรามีหมดนะตุ๊กตานะครับอยู่ที่งานวันเด็กเด็กก็อยากจะเป็นสวัสดิการให้กับเด็กๆทุกคนนะครับที่ในงานวันเด็กแต่ละปีก็ถือว่าเป็นวันของเด็กๆนะครับอยากให้เด็กๆทุกคน นะครับมี นะครับตลอดจน พอท่านโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับก็จะได้นึกถึงเด็กๆที่รุ่นหลังต่อไป นะครับเด็กที่ดีในวันนี้ นะครับ ก็จะเป็นเด็กที่ดีจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้า นะท่านเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้าจะได้ช่วยกันพัฒนาชาติของเราให้เจริญรุ่งเรืองเป็นสิ่งสำคัญ นะครับ วันนี้เนี่ยนะครับท่านได้รับสิ่งที่ดีๆก็ขอให้เด็กทุกคนเป็นเด็กที่ดีแล้ววันนี้เราได้ผู้ใหญ่ใจดีหลายคนนะครับที่มอบของขวัญของรางวัล มาให้กับพวกเรามากมาย นะครับ นะที่คณะกรรมการทุกท่านนะครับได้ มีโอกาสไปขอสนับสนุนนะครับมาจากทุกท่าน นะครับโดยเฉพาะจักรยาน นะครับก็มีท่านสจ.แชมป์ นะครับเอามาจากนายก มาจากอบจ.นนทบุรีก็คือท่านนายกธงชัยเย็นประเสริฐนะครับก็มอบให้กับเด็กๆพวกเราโดยผ่านสจ.แชมป์มานะครับแล้วก็มี ทางเทศบาลเมืองเสาหินก็สนับสนุนมาแล้วก็บริษัทห้างร้าน เยอะแยะไปหมดนะครับผมเอ่ยชื่อหมดหรือไม่หมดก็นะฮะเดี๋ยวให้ทางกรรมการได้ประชาสัมพันธ์กันนะครับแต่ ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะแจกหมด นะรวมทั้งข้างหลังอยู่บนโต๊ะนะครับเราจะแจกทั้งหมดนะคณะกรรมการบอกแล้วเดี๋ยวเราแจกทั้งหมด นะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบกลับ นะเด็กอย่าเพิ่งรีบกลับเพราะกติกาเนี่ยถ้าไม่อยู่คือไม่ได้ นะครับถ้าไม่อยู่คือไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นเตรียมลุ้นเตรียม ลุ้นกันนะครับสำหรับเด็กๆเพราะว่าดูจากเสาทุ่งหินนะครับแล้วก็ท้ายนี้เองนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับและกิจกรรมของเทศบาลเมืองเสาทุ่งหินเนี่ยนะครับอีกเยอะนะครับที่ผมได้นำเรียนอยากจะนำเรียนทุกท่านศูนย์เด็กเราเสร็จแล้วเห็นเด็กเล็กๆนะครับเดี๋ยวโต นะครับอายุได้นะ เสาทุ่งหินก็คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับข้างในเนี่ยมี พัฒนาการของเด็กอย่างดีนะครับห้องเรียนของเราอย่างดีนะครับดังนั้น ครูผู้สอนของเราเป็นข้าราชการทั้งหมดนะครับเพื่อดูแลบุตรหลานของท่าน พัฒนาเด็กที่มีพัฒนาการที่ดีพอโตขึ้นเขาจะเป็นคนเก่งนะครับเราเสริมสร้างพัฒนาการตั้งแต่เด็กๆนะครับผมจะเดินวันนึงประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับไปออกกำลังกายที่นั่นเหมือนกันถ้าใครอยากจะพบผมไปเจอที่นั่นได้และเชิญชวนไปออกกำลังกายด้วยกันนะที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก นะครับเทศบาลเมืองเสาหินตอนนี้เราซื้อที่แล้วนะครับกำลังจะสร้างสถานธนานุบาล นะก็คือโรงรับจำนำ นะครับโรงรับจำนำที่เป็นดอกเบี้ยราคาถูกนะให้เป็นสวัสดิการกับพี่น้องชาวเสาทุ่งหินนะครับเพราะว่าได้เป็นทางเลือก ของพี่น้องชาวเสาทุ่งหินว่า นะท่านไม่ต้องไปโรงรับจำนำของเอกชนนะครับมีสถานธนานุบาลเพื่อให้ท่านนะครับได้พิจารณาได้ เป็นทางเลือกให้ ดอกเบี้ยราคาถูกนะครับสำหรับสถานธนานุบาลตอนนี้ซื้อที่เสร็จแล้วนะครับกำลังออกแบบ ที่จะสร้างอยู่นะครับแล้วก็โครงการต่างๆนะครับอีกเยอะนะที่จะมอบให้กับพี่น้องชาวเสาทุ่งหินของเรานะครับโดยเฉพาะเรื่องการพัฒนาพื้นที่นะครับการจราจรต่างๆนะครับการประสานกับกรมทางหลวงสร้างถนนหนทางต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องชาว เดินหน้าทำอยู่ตลอดเวลานะครับท้ายนี้เองก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้โครงการวันเด็กของหมู่บ้านเอื้ออาทรนะครับในวันนี้เนี่ยประสบความสำเร็จนะครับโดยเฉพาะท่านประธานและคณะกรรมการ นิติเอื้ออาทร เอาฝั่งเขียว นะครับผมมีฝั่งเขียวทุกท่านเลยนะครับท่านสจแชมป์นะท่านสท นะทั้ง3ท่านวันนี้มาร่วมงานด้วยนะครับแล้วก็ ขอขอบคุณนะครับพี่น้องชาวเอื้ออาทรทุกท่านเลยนะครับที่มาร่วมกันจัดงานผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะครับที่ นำ ขนมอาหารมามอบให้กับเด็กๆในงานในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเพื่อให้งานเด็กวันนี้เนี่ย นะครับประสบความสำเร็จก็ต้องอาศัยทุกท่านเนี่ยนะครับที่ช่วยกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับสุดท้ายนี้ก็ต้อง ผมเองนะครับเดี๋ยวจะมอบของขวัญของรางวัลก็ขอให้เด็กๆทุกคน นะครับเป็นเด็กดี กันทุกคนเด็กดี รู้จักกตัญญูต่อบิดามารดาปู่ย่าตายาย นะครับเมืองไทยเราเป็นเมืองศาสนาพุทธนะครับสิ่งสำคัญก็คือสอนให้ เรามีความกตัญญูต่อบิดามารดานะครับเป็นคนดีมีความกตัญญู แล้วโตไปข้างหน้าท่านจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดี นะครับแล้วก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตของท่านเองอย่าลืมนะครับเด็กๆจำคำพูดของคุณลุงเอาไว้นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
มือให้ท่านด้วยนะครับผู้พัฒนาเราเดี๋ยวท่านให้จับรางวัลนะครับรางวัลใหญ่นะครับ
โอเค เอารางวัลไหนก่อนเอาออกมาก่อน
อ่ะ เอาจักรยานเลยครับ
เอารางวัล
จักรยานเลยครับเอาขึ้นมาขึ้นมาคันใหญ่ๆเอาคันใหญ่ๆเลยนะครับเอาขึ้นมาเลยคันใหญ่เลยเอาคันใหญ่เลยให้ท่าน
ไหนครับ เอาขึ้นมาเหรอ ยกมายกมาครับ
มายกมาหนูเตรียมหางบัตรไว้ดีนะครับ เขียวคันสวยเลยโอ้โห
โอเคนะครับ
นะครับสวยมากๆเดี๋ยวให้ท่านนายก
เดี๋ยวเราจับคันนี้นะครับผู้สนับสนุน
จากบริษัท PDS
PPS นะครับ โอเคนะครับ มือว่างอยู่นะมือว่างอยู่นะ อ้าวกติกานะถ้าไม่อยู่คือถือว่าสละสิทธิ์นะครับ แล้วก็ เตรียมบัตรของท่านเอาไว้ด้วยนะครับดูเบอร์ของท่านว่าเบอร์อะไรเวลาจับได้แล้ว เดี๋ยวเผื่อลืมเดี๋ยวจะโดนสละสิทธิ์นะครับ อย่าลืมดูเบอร์ด้วยเบอร์ท่านเบอร์อะไรนะครับมือเปล่านะโอเคนะครับจักรยานเลยนะ นะครับ
ดูหางมาได้ดีนะลูกมาแล้ว สีเหลืองครับสีเหลือง
อ้าว อ่ะโอ้ย113
เลขที่ออกนะครับ
มีไหมฟิล
มีชื่อด้วยมีชื่อด้วยท่าน
น้องฟิล
น้องปิวโอ้โห
ฟิลใช่ไหมน้องฟิลป่ะคะ
ขึ้นเวทีเลย
ผู้ใหญ่ขึ้นมาด้วยผู้ใหญ่ขึ้นมาด้วย
ขอเบอร์ด้วยนะครับขอเบอร์ด้วย
ขอเบอร์ด้วยครับแล้วผู้ใหญ่ขึ้นมารับด้วย
นี่รางวัลแรกนะครับรางวัลแรก
ขอบัตรมาเทียบด้วยครับ เช็ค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  อ๋อ จอคันเล็กซะแล้วเหรอ ถูกต้องไหมครับถูกต้องครับรับไปถ่ายรูปนิดนึงโอเคมา
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
โอเคครับถ่ายรูปครับ
ท่านนายกบอกว่าตรงนี้ต่อไปหน้าในอนาคตนั้นเราจะมีโดมแล้วนะครับท่านบอกแล้วนะครับ
ครับ
ข้างหน้าจะมีโดมให้เราแล้วเราก็จะร่มรื่นจัดงานต่างๆได้นะครับคือการพัฒนาของท่านนะครับว่ากันไปนะครับเอาอีกหนึ่งใบนะ
คนแล้วนะนี่คนแล้วนะ คนแล้วนะใครที่มาก่อนไม่ใช่นั่นนะคนหมดแล้วนะ
คนทั่วเลยเนี่ยคนทั่วเลย ฟังให้ดี
สีชมพู เบอร์27
โอ้โหเลข9ไปดิ27
น้องออดี้
น้องออดี้อยู่ไหนครับ น้องออดี้น้องออดี้
27ครับน้องออดี้
27อยู่ไหมครับออดี้ออดี้ อยู่ไหมลูกเร็วๆของรางวัลใหญ่ลูก น้องออดี้
27ครับน้องออดี้
27อยู่ไหมลูก รับจากผู้ท่านนายกผู้บริหารพัฒนาของเรานะครับถ่ายรูปนิดนึงถ่ายรูปนิดนึง
โอเค โอเคอันนี้สนับสนุนโดยสจอ้วนนะครับสจอ้วน
นะครับสจท่านนะท่านชนเจ้าเหล่าแพรกมักนะครับ
โอเคครับผู้ใหญ่ช่วยหน่อยเอาไหนอีก
ร้อย ท่านมาแล้วไหนๆอีกหนึ่งรางวัลนะ
เอาอะไร
เอาอีกหนึ่งรางวัลนะเอารถบังคับมั่งมาอีกแล้วมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เอาอะไร สีชมพู
สีชมพู
สีชมพู ใครถือสีชมพูไว้ยกมือหน่อย
ยกมือหน่อยยกมือหน่อย
ดูสิ โอเค สีชมพูนะ
มือหน่อยมือหน่อย ครับ
สองตัว
เลขที่ออก
สองตัว
สองตัว
ลงท้ายด้วย1
โอ้โห โอ้ย
4 1
4 1ชื่ออะไรท่าน
น้องอิ่มเอมเขา41น้องอิ่มเอม
อ๋อน้องอิมเอ็ม
โน่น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 
น้องอิมเอ็มอยู่ไหม
น้องอิ่มเอม41
ไม่เป็นไร ไป รับกับท่านนายกผู้พัฒนาของเราเลยลูกไป
โอเค
สวยๆ
หน่อย
เก็บไว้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  เอารางวัลนี้มั่งนะครับท่านนายกครับมาแล้วนะครับเอารางวัลนะครับทางนี้มั่งนะครับท่านมาแล้วนะครับรถตุ๊กตาทั้ง10รางวัลไหมท่าน10รางวัลเนาะ10รางวัลตรงนี้นะ ไม่เป็นไรท่านเอาเลยครับ10รางวัลเอาเลย
10 รางวัลใช่ไหม
อีก10รางวัลแล้วก็ต่อกันไป
อย่างนั้นเดี๋ยวจัดเดี๋ยวยังเร็วเดี๋ยวยังเร็ว
อย่างเร็วเลยครับให้ท่านนะครับถึงทั่วถึง
โอเค รถคันนี้นะครับรถคันนี้
หยิบมาเลย นะครับนี่รถคันนี้นะครับท่านนายกจับมาแล้วนะครับ
52นะครับ52น้องบอม
52นะครับไวเลยนะครับ 52 52นะครับเอามาเลยท่านจับ
ไม่เอาไปเลย ถือคน
52ก็ท่านจับเลย
ตุ๊กตานะครับตุ๊กตา
ตุ๊กตาตุ๊กตาครับให้ท่านจับเลย
52นะครับ52 สีชมพู
52 อยู่ไหมครับ52
มอบไปเลยฮะมอบไปเลยมอบไปเลย
นะครับพ่อไปเลยนะครับ
สีชมพูนะครับ02นะครับ 02น้องการน้องการนะครับ
02ครับสีชมพู น้องการอยู่ไหมครับ
น่าจะเป็นผู้หญิงน้องการนะครับสีชมพู
ไปเลยครับ
ครับ
ให้ท่านจับเลย
โอเค
นะครับ
โอเค194นะครับสีเหลือง
194นะครับ
194อันไหนเอ่ย
194แล้วมาเลย
อันไหน
เอานะครับให้ท่านไปเลย
194โอเคครับ
194 อยู่ไหมครับ
ช่วยกันถือไว้ก่อนช่วย
ถือไว้ก่อน
กันถือไว้ก่อนช่วยกันถือไว้ก่อน
ไม่เป็นไรถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
ช่วยถือไว้ก่อน
ท่านนายกให้ท่านจับเดี๋ยวท่าน
ทวนค่อยทวน
นะครับช่วยจับหน่อยพี่สุมาลี
นะครับโอเค ได้
ได้
ใช่โอเค เนส
4 นะครับถือไว้
น้องเนสนะครับ 174เฮ้ย178
174เอา178นะครับ178นะครับ
โอ้ตาผม178นะครับน้องเนส
เอาถือไว้ถือไว้นะครับใครที่มีถูกรางวัลแล้วมารับเลยนะครับ
115นะครับน้องอาชิ
อาชิท่านน้องอันนี้ครับไปเลย
อันไหนเอ่ย น้องอาชินะครับ115
ครับผม อาชิอาชิมารับเลยลูกอาชิ
115น้องอาชิ กี่รางวัลแล้ว เท่าไหร่แล้ว
อีก2รางวัล
เอาของขวัญออกมาของขวัญมาเอาอะไร
นี่
โอเค
กระเป๋าฉันก่อนกระเป๋านะครับกระเป๋า
กระเป๋านะครับกระเป๋า45นะฮะน้องอาลิส
45ครับ 45 โอเคครับ 45นะครับ
น้องอาลิสนะครับ 45โอเคครับ
ท่านยกอีกอันหนึ่งนะครับ
ตุ๊กตาใหญ่
ตุ๊กตาใหญ่ครับ
ขอให้เป็นผู้หญิงนะ
นะครับ
ขอให้เป็นผู้หญิงนะ
อันนี้ นี่อันนึงได้
ขอให้เป็นผู้หญิงได้นะ
ได้ ได้
สีเหลืองนะครับ
สีเหลืองครับ
118น้องกัน
118
โอ้โหน่าเป็นผู้หญิงนะน้องกัน
ท่าน น้องการไปรับเลยลูกไปรับเลย นะครับ
แถบนู้นเลยครับแถบนู้นรับของขวัญแถบนู้นเลยครับ
ครับผม อีกชิ้นหนึ่งครับชิ้นหนึ่งท่านชิ้นหนึ่ง
โอเค อะไรครับตุ๊กตา
ตุ๊กตาครับ
อ่านที่8แล้วนะครับ 173 173นะครับ
อีกสองอัน อีกสองอัน 173ครับ173
น้อง น้องอะไรน้อง
น้องอะไรนะ ไม่ใช่
มิกทุนอะไรครับ
178 178
178
178เอามาเร็ว
ตุ๊กตาตัวใหญ่
ไอ้2ชิ้นนะครับอีก 10ชิ้นพอดี
ตุ๊กตาตัวใหญ่ ตุ๊กตาตัวใหญ่
ตุ๊กตาตัวใหญ่นะครับตุ๊กตาตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราต้องเชิญท่าน ครับผม
04 04 น้องดา
04 ครับ 04
น้องดาครับ04
อยู่ไหมน้องดา 04ชิ้นเดียวนะครับ
04น้องดา ไอชิ้นสุดท้ายนะครับสำหรับของผมชิ้นสุดท้ายนะฮะ
ชิ้นที่ 10นะครับของท่านเลย เดี๋ยวจะได้เชิญท่านสจนะครับท่านจับรางวัลใหญ่อีกหนึ่งรางวัล
สีเหลืองนะครับ193
193
น้องสารน้องอะไรน้องฐาน193
04กับ02ยังไม่มารับรางวัลนะครับเดี๋ยวมารับเลย
โอเค 193อ่ะ
ครับ
เอาจักรยานของอบจดีกว่าของสจแชมป์มาจักรยานอ่ะเอาขึ้นไหมสจจับ
มา ขึ้นมาเลยครับเอาขึ้นมาเลยดีนะครับ
เอามา
ท่านจับขึ้นมาแล้ว จับมาแล้วจอประกาศเลยครับ
117ครับ เอ้ย171ครับ
171นะครับ ท่านมอบเลยครับ ท่านมอบเลยครับ171 171อยู่ไหมครับ171 1
2
2
3 โอเคสาสิทธิ์นะครับ
3 ไม่เป็นไร จับใหม่จับใหม่
โอเค
จับใหม่จับใหม่ ใครจะได้รางวัลต่อไป ลุ้นกัน มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วท่านสจมาเลย
30น้องนิวครับ
น้องนิว
สีชมพู
30
30น้องนิว
มาแล้ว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 
โอ้ยเข้ากับรถเลยเข้ากับรถเลย เข้ากับรถเลย
มาแล้ว ปั่นกลับ อย่าลืมนะครับต่อจากนี้ไปก็ไปที่เทศบาลนะครับท่านนายกจัดงานไม่เต็มที่
โอเค อ้าวสจแชมป์แจก
แจกเลยครับแจก มาลูกมา รับเลยรับเลย รับเลยอันนี้อีกท่านนะครับท่านสทนองนะครับ มาจับอีกยาย่ายาย่าอยู่ไหมครับ
ยาย่า 144สีเหลืองนะครับ สีเหลืองน้องยาย่าอยู่ไหมยกมือก่อนยกมือก่อนโอเค
ยาย่าไหม มาโอ้โหโชคดีเลย
มาแล้วกดด้วยกดบัตรก่อนกดบัตรก่อน
144 เดี๋ยว มาเอ๊ะ
กดบัตรก่อน
รางวัลนั่นน่ะไอ้เงินสดเดี๋ยวให้ นะครับเรียบร้อยหนูเอาไปเลยลูก
อ่ะอีกรางวัลหนึ่งรางวัลหนึ่ง
ต่อไป รางวัลหนึ่งรางวัลหนึ่งเอา
อ่ะรถนี่ไงรถนี่เลย
นี่รถสวยๆมาคันนี้ก็ได้
อ่ะครับ
มา
แจก
รถจากบริษัท PDS นะครับเป็นรถไฟฟ้านะครับ
อ่ะ
อันนี้ตินะอันนี้ติโอเค
สจแชมป์แจกอีกหนึ่งรางวัล
แจกเลยแจกเลย ดูครับดูเลขที่ออกโอ้โห119นิลิน
มิลินิลิน
น้องนิลินอยู่ไหมครับ119
119สีเหลือง
โอ
สีเหลือ้ง 119
ย รางวัลมาแล้วลูกอยู่หนูอยู่ไหนเนี่ยลูกเอ้ย
อยู่ไหม
หนูอยู่ไหนลูกเอ้ยนิลิน 119
อยู่ไหมนิลิน119อยู่ไหม อยู่ไหม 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 ไม่อยู่เลยต้องตอบไม่อยู่เลยได้นับ อยู่ไหม อยู่ไหม ไม่อยู่ไม่อยู่นั้นนับมิลิน
หนึ่ง
119
หนึ่ง
1 119 119
เขาเพียงกันน่าดูเลย
เพียง
จัดไปจัดไปครับ
114ครับ สีเหลือง
114 น้องอะไรฮะ
น้อง
ฮะ
114สีเหลืองครับสีเหลือง 114
น้องอะไรวะเนี่ย เข้าลินเหรอ
1
ไม่เป็นไรทุกที่ที่เข้ามาที่นี่นะครับทุกเยาวชนน้องๆหนูมาที่นี่แล้วแจกหมดนะครับ
อุ้ย ทำไมนมไม่ไปแจกกันเลยอ่ะ ครับหรือแจกไปแล้ว
เขาแจกไปแล้ว2,000 ขวดนะ2,000 ขวด
นี่ผมอีกแล้วเสียง
เอา
ครับผมก็ เลขที่ออกนะครับ183ครับ
183ครับ 183มา
อ้าว 183มีใครบ้าง
น้องอะไรเนี่ย
สีเหลืองนะครับน้อง
พี่นันน้องอะไร
ไหนอะชื่อ
นี่
น้องอะไรอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอา183นะครับ183โอเคพอดีเลย พอดีเลยครับพอดีเลย นะครับ
ไม่เป็นไร
183 นะครับ
ท่านสทนั่นนี่มันเป็นพัน แต่ท่านนั่นมาได้ จับไปเลย
<laughs> เป็นสีเหลืองนะครับ <laughs> เลขที่ออก
โอ้โห1 4 3
3 143ครับ 143สีเหลืองนะครับ143โอ้โห
3สีเหลือง
มาแล้วมาแล้ว
มา เลยมาเลย
นะครับ โอ้
อันนี้ดูบัตรตรงไหมอ่ะพี่นั
148 ตรงนะตรงนะพี่โอเค
นเอาอีก3รางวัลนี้เอานี้มา
ได้ครับเอาถ่ายรูปเอาหนูมาตรงนี้ปุ๊บ โอเคโอเค 156ฮะ
โอเค 196อ่ะ
196 196โอเค
แล้ว150นะ อ่ะ
โอเคครับ
ไหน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 แล้วพี่นันจับแจก
โอเคให้พี่น้องอีกสักรางวัล
อีกรางวัล อีกหนึ่งรางวัลครับอีกหนึ่งรางวัล
โอเค แล้วก็เดี๋ยวทางจะยื่นให้กับทางคณะกรรมการเป็นคนที่จับฉลากกันต่อนะครับ
จับตรงนี้ ครับ เอาเหลือง
เหลืองนะครับหมายเลขที่ออกได้แก่170นะครับนะ
170ครับ170มีไหมครับมาเลยลูก
170 เป็นอะไรเนี่ย
ข้างหน้า
อ๋อ นะครับได้รถบังคับไป
ภาคอากาศไป ครับผม
นะครับ
อันนี้อันนี้พี่นัน
เดี๋ยวจะมีอีกกระเป๋าอีกหนึ่งใบ
กระเป๋า นี่นะ
กระเป๋านะครับกระเป๋าอีกหนึ่งใบสวยมากตัวนี้ใส่เงินได้3 ล้าน <laughs> ก็ถูกรางวัลที่1 ไงใส่
ผู้พัฒนาของเราอย่างนี้นะครับเนี่ย ไปเลยลูกไป
โอเค
พี่นันนี่รางวัลหนึ่งเลย จักรยานเดี๋ยวก่อนลูกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
นะครับอีกหนึ่งรางวัลอีกหนึ่งรางวัล
ไปรางวัล
เหลืองตลอดขอสีชมพูมั่งดิ <laughs> หมายเลขที่ออกได้แก่29นะครับหมายเลข 29
29 29ครับมีไหม
29อ้าวมาพอดีเลย
29ครับ 29 มาพอดี
<laughs> รู้สึกขึ้นมาแบบหงอยๆอีกแล้ว <laughs> อยากได้จักรยานใช่ไหม
ว่า
สอง
รออยู่ตรงนี้พอดี
<laughs> อ๋ออยากได้เนี่ยบอกแล้วใส่เงิน3 ล้าน
จับเลยครับ จับเลย <laughs> สีอะไร โอ้โห ลุ้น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  1 121อยู่ไหมครับ
ครับ121อยู่ไหมครับ121
121 121ลูก